มีใครเป็นเหมือนผมไหมครับ ตื่นเช้าๆน้ำมูกจะชอบไหล สาเหตุเกิดมาจากภูมิแพ้ที่มาจากฝุ่น ผมก็พยายามทำหลายวิธีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเอาที่นอนไปตาก หรือการเอาที่นอนไปสะบัดเพื่อให้ฝุ่นออก แต่ก็ไม่ได้ผลสักที จนมาเจอเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ ผมก็เลยลองใช้ดู ถือว่าอาการภูมิแพ้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ถึงไม่ได้หายขาดแต่อาการลดลง สาเหตุมาจากฝุ่นบนที่นอนที่ค่อนข้างเยอะ หลังจากที่ใช้งานสักระยะหนึ่งผมก็อยากจะแนะนำคนที่เป็นภูมิแพ้ เพราะว่ามันลดลงจริงๆนะครับ ตัวนี้สามารถปรับระดับความแรงได้สองระดับ และข้างล่างยังมีแสง ยู วี จะเป็นสีม่วงๆ เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ได้ผลถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถดูดตามผ้าม่านได้อย่างดีเลย ดูดตามผ้าขนหนู ดูดตามปลอกหมอนได้ดีมากๆเลย เศษฝุ่นจะออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ นี่นะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเศษฝุ่นเยอะเต็มกองเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ผมก็จะทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะเคาะเคาะเคาะออกนะ ตอนที่เคาะพยายามใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะครับ เพราะว่าฝุ่นมันละเอียดมากเลย หลังจากที่เคาะเสร็จแล้วนะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอามาประกอบนะครับ ง่ายๆเลยนะทุกคน สำหรับคนที่มีอาการภูมิแพ้เหมือนกันก็ลองซื้อดูครับ เผื่อทุเลาได้